เนี่ย เป็นอย่างนี้ฮะ ลดไม่ตรงปก จนกลายเป็นปัญหาทำให้ฝรั่งเศสต้องปรับ หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐกับแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังประเทศจีนแบรนด์ที่มีชื่อว่า Shein นะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda อี เอ็น วัน ยนตรกรรมพรีเมียม เอส ยู วี พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่ เนี่ย เป็นอย่างนี้ฮะ ลดไม่ตรงปก จนกลายเป็นปัญหาทำให้ฝรั่งเศสต้องปรับ หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐกับแพลตฟอร์มออนไลน์ชื่อดังประเทศจีนแบรนด์ที่มีชื่อว่า Shein นะฮะ สำนักงานป้องกันและต่อต้านการผูกขาดของประเทศฝรั่งเศสเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันตลาดและธุรกิจในประเทศฝรั่งเศสโดยเฉพาะทั้ง บริษัทสัญชาติฝรั่งเศสแข่งกันแข่งกันด้วยกันเองหรือบริษัทจากต่างประเทศมาแข่งขันในประเทศฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบเปิดหน้าร้านเปิดห้างกันเลยหรือเป็นระบบออนไลน์นะครับหน่วยงานนี้ก็ถือว่าดูแลผู้บริโภคด้วยในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับออกมาประกาศครับโดยประกาศคืออะไรรู้ไหมฮะคำสั่งปรับเงินกับแพลตฟอร์มซื้อขายเสื้อผ้าออนไลน์ชื่อดังที่มีชื่อว่า Shein รู้จักไหมฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมรู้จักนะนะว่า Shein กับ Temu เนี่ยไล่เรียกกันแต่ว่า Shein เนี่ยมันจะเป็นแพลตฟอร์มเน้นขายพวกเสื้อผ้านะครับแฟชั่นที่แบบว่าซื้อเร็วไปมาขายคล่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าสั่งปรับเงินแพลตฟอร์ม Shein นะฮะด้วยเงินสูงถึงสี่สิบล้านยูโรตีซะว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท และ Shein ก็ยอมรับด้วยนะฮะแสดงว่าตัวเองก็ทำผิดด้วยเหมือนกันนะฮะคือหน่วยงานที่ในฝรั่งเศสที่ต่อต้านการผูกขาดในการแข่งขันตลาดในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกงี้เลยนะครับว่าเขาใช้เวลาสืบสวนสอบสวนมาหนึ่งปีกว่าๆกับการที่ Shein เนี่ยทำการเปิดแพลตฟอร์มและให้มีการซื้อขายออนไลน์กับผู้บริโภคในประเทศฝรั่งเศสและในหนึ่งปีกว่าๆที่เขาตรวจสอบสืบสวนสอบสวนมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะพบว่าแพลตฟอร์ม Shein เนี่ย ดำเนินธุรกิจโดยเข้าข่ายการหลอกลวงผู้บริโภคนั่น หลอกลวงผู้บริโภคเลยนะฮะแล้วถามว่าหลอกลวงแบบไหนเขาตรวจพบเลยครับหนึ่งหลอกลวงโดยการที่ให้ส่วนลดราคาขายที่ทำให้เข้าใจผิดกับผู้บริโภค อาจจะพูดภาษาชาวบ้านใช่ไหมอ้าว ติดป้ายบอกลดซื้อจริงอ้าวมันมันไม่ได้ลดนี่อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับการสอบสวนมาเป็นเวลาเกือบปีเกือบปีหรือหนึ่งปีครึ่งนี่นะฮะโดยทำการสอบสวนตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันยี่สิบสองจนกระทั่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันยี่สิบสามเนี่ยเขาพบเลยออกมาได้สามกรณีที่ Shein นั้นหลอกลวงผู้บริโภคชาวฝรั่งเศสให้ซื้อสินค้าเสื้อผ้าออนไลน์กับแพลตฟอร์ม Shein ของจีนนะฮะหนึ่งอันนี้เยอะสุดเลย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พบว่าโฆษณาของ Shein ไม่ได้เสนอราคาที่ลดราคาลงจริงอ้าวนี่ไงฮะประเภทลดไม่ตรงปกลดไม่ตรงราคาลดไม่ลดไม่ตรงป้ายเซลล์นะฮะอันนี้มีถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนปัจจัยที่สองที่เจอคืออะไรไหมฮะคือแพลตฟอร์ม Shein เนี่ยปรากฏว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนลดน้อยกว่าที่ลงโฆษณาไว้อันนี้ลดอยู่นะครับแต่ลดไม่เต็มใจนะฮะลดไม่เต็ม max ลดไม่เต็มเหนียวลดแบบมีกั๊ก คือบอกจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเข้าจริง เอาลดแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมีสัดส่วนของปัญหานี้ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายเนี่ยครับประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นกลไกที่ผมเชื่อว่าหลายคนคิดกันเอาไว้ละทุกครั้งก่อนที่ไม่ว่าจะเป็นห้างแพลตฟอร์มออนไลน์จะแบบจัดโปรวันนู้นวันนี้จะลดสูง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประทานโทษฮะ Shein ในฝรั่งเศสนี่ปรากฏว่าเก็บไปขึ้นราคาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วค่อยมาจัดแคมเปญในวันที่บอกว่าประกาศ Big Sale Mega Sale อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ อันนี้มีอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วที่สำคัญปรากฏว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมันเป็นการละเมิดกฎระเบียบและกฎหมายในการแข่งขันภายในประเทศฝรั่งเศสอย่างชัดเจนนะครับ โดยการประกาศขึ้นราคา โทษนะ โดยการไม่เขาเขาไม่ได้ประกาศเขาปรับราคาเป็นการภายในแจ้งไปนะฮะ แล้วก็ใส่ป้ายราคาขึ้นไปสูงกว่าเดิม เสร็จแล้วพอถึงวันลดก็ปักป้ายเซลล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาอย่างนี้เป็นต้นนั้นถ้าผู้บริโภคที่ไม่เซียนจริงไม่ซื้อบ่อยไม่ตามติดเนี่ยนะฮะ ก็จะไม่รู้ครับว่าเอ้า นี่ตกลงมันเป็นราคาที่ก่อนหน้านี้มันขึ้นไปแพงกว่านี้นี่แล้วดันมาลดวันนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ เหตุผลอย่างนี้ก็เลยทำให้ฝรั่งเศสจัดการเลยครับ ปรับทั้งหมดกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาทกับแพลตฟอร์มออนไลน์ Shein นะครับทีนี้บริษัท Infinite Style E-Commerce หรือว่า ไอ เอส อี แอล ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้ดำเนินการแล้วก็ขายสินค้าบนแพลตฟอร์ม Shein เฉพาะในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นบริษัทที่มาจากจีนเนี่ยแหละครับ ก็ยอมรับเลย ว่าผลการสืบสวนสอบสวนตรงนี้มันตรง เขาเองก็ทำผิดไปละเมิดเกี่ยวเรื่องกฎหมายการแข่งขันตลาดภายในประเทศของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งก็ยอมรับตรงนี้ก็เลยทำให้ผู้บริโภคนั้นนะฮะเกิดความคือเข้าใจผิด จริงๆไม่ใช่ผู้บริโภคเข้าใจผิดนะ คนขายสินค้าและทำให้ผู้บริโภค เขาเข้าใจผิดเพี้ยนไปเลยสำหรับแคมเปญในการลดราคานะครับ เรื่องนี้ก็ต้องฝากเตือนท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่าเวลาอยากจะช็อปเชิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยดูจริงๆนะครับว่าตกลงแล้วนี่นะครับเขาลดจริงหรือเปล่าเขาลดเต็ม max หรือเปล่านะเขาลดไม่มีกั๊กหรือเปล่าไม่งั้นตัวอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นกับทางด้านของฝรั่งเศสที่เป็นอย่างนี้นะครับ